สวัสดีผู้ติดตามเพจของสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ 4 ทุกท่าน และก็บุคคลทั่วไปซึ่งอาจเพิ่งเคยได้รับชม วันนี้ถือว่าเป็นวันดี วันขึ้นปีใหม่ไทย หรือที่จะทุกคนเรียกว่าวันสงกรานต์ วันสงกรานต์ถือว่าเป็น ประเพณี หนึ่งเดียวของโลกเลยที่ไม่มีที่ไหนมีที่เมืองไทย นะครับ ผมในฐานะผู้นำของสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ 4 ก็ ขออวยพร ขอคุณอำนาจพระศรีรัตนตรัยนะครับ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านนับถือ จงดลบันดาลให้ทุกท่านและครอบครัวนะครับ มีความสุข และการเดินทางนะครับ ขอให้มีความปลอดภัยนะครับ กลับไป ชาร์จแบตชาร์จพลัง และกลับมาต่อสู้ กับการทำงานและชีวิตประจำวันใหม่ สวัสดีครับ